สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาชมเครื่องสีข้าวขนาดครอบครัวนะคะ เป็นเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก ถือว่าเล็กมากเลยค่ะ แต่ก็ได้ประโยชน์เยอะนะคะ ก็คือมี ได้ข้าวสารมานะคะ มีขนาดข้าวนะคะ มีทั้งได้ทั้งข้าวแยกออกมาเลยค่ะ เป็นข้าวแบบที่หนึ่งนะคะ ข้าวที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วก็ได้รำละเอียด แต่รำได้ประเภทเดียวค่ะ ว่า อ่า เป็นเหมือนรำรวมออกมาเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ข้าวก็ถือว่าสวยนะคะ ข้าวที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ ข้าวที่สามค่ะ อันนี้มอเตอร์นะคะ เล็กมากนะคะ อันนี้ที่เก็บรำค่ะ เนี่ยค่ะ ได้รำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ